กี่ชั่วโมงเนี่ยผ่านมากี่ชั่วโมงแล้วจะสองแล้วมั้ง
ผ่านมาสองชั่วโมงยังอยู่สระบุรีอยู่เลย
ตอนนี้ก็สองชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ไปไหนเลยอยู่
ปกติสองชั่วโมงต้องโคราชแล้ว
อืมตอนนี้กับข้าวก็มาเรียบร้อยนะครับที่ครัวป้าฝนนะครับก็มีไก่ย่างนะครับ ส้มตำนะครับ แล้วก็ลาบนะฮะน้ำตกนะครับก็มาภาคอีสานนะครับก็อาหารประมาณนี้นะครับถึงจะเข้ากับบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็ถึงจังหวัดขอนแก่นนะครับกำลังจะเข้าขอนแก่นนะครับก็มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับทีนี้มันทำให้รถเนี่ยติดนะฮะแล้ว จี พี เอส มันให้เราอ้อมมานะครับก็ทางก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็กำลังใกล้จะถึงทางออกแล้วก็จะขึ้นทางออกข้างนอก มันให้อ้อมมานะครับก็สุดท้ายก็ติดเหมือนเดิมนะครับเนี่ยพอเราขึ้นไปข้างบนมันก็แดงเหมือนเดิมแพ็คของอย่างดีนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปส่งของให้ลูกค้านะครับเราต้องการให้เครื่องเนี่ยไปถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพใช่ไหมพี่ พี่เอ๋สั่งอะไรมา
เนื้อ
อือหือ
เนื้อพะแนงเนื้อออสเตรเลีย
หืมใช่เหรอ
ใช่ดิ
<laughs> พี่โต้สั่งอะไรมา
พะแนง
พะแนง
ไอโซ่พะแนงถูก
พะแนง พะแนงหมู
อืม
ไข่เจียว
พะแนงหมูนครปฐม
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไปถึงออสเตรเลียหรอกนครปฐมนี่แหละ
<laughs>
บูลลี่บูลลี่
ไม่ขิงขิง
Invincible.
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink ตลอนเที่ยวเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ไปตลอนเที่ยวกันที่ จังหวัดอุดรนะครับอุดรธานีนะครับไปส่งเครื่องนะครับแล้วก็พร้อมสอนการใช้งานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงโปรแกรมนะครับแล้วก็การสกรีนนะครับลงบนผ้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นงาน Sublimation นะครับสกรีนลงบน เสื้อกีฬานะครับทำเสื้อกีฬานะ
ก็เราเราเตรียม pattern เสื้อไปด้วยนะก็เลยจะทำเป็น
อืม
รีดรีดก่อนเย็บว่างั้นเถอะเสื้อกีฬาแล้วก็ DFT ที่ได้ทุกเสื้อทุกผ้านะทุกสีอยู่ที่จังหวัดอุดรนะมีสองงานด้วยกันวันวันนี้นะครับก็จะไปที่อุดรกับมุกดาหารมุกดาหารอยู่ไหนนะโทษ
ก็อยู่มุกดาหารไงพี่
อ่ามุกดาหารอยู่ดุมมุกดาหารนะครับ
ก็จะ
มุกดาหารก็จะเป็น DFT กับเครื่องโรย
ครบชุดเลยนะ
นะครับลูกค้าสั่งมาพอดีก็เลยไปเลยไปเลยนะครับเรียกว่าบรรทุกหลังแอร์เลย
ลูกค้ามีเครื่องรีดอยู่แล้วนะ
อ่ามีเครื่องรีดอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้ไปนานปกติเราไปบ่อยนะแต่ก่อนไปตกกุ้งอะ
อืม อืม
ไปนั่งดูเขาไม่ได้ตกเองหรอก
เป็นบ่อตกกุ้งนะครับ
บ่อตกกุ้งแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไปอำเภอเมืองอ๋อถึงว่าถึงได้เจ็ดชั่วโมงปกติมันต้องไวกว่านั้นแสดงว่าอยู่เลย
เล็กๆหกเศษเศษ ใช่ไหมก่อนหน้านั้นอะ
อยู่เลยเลยเหรอ
ใช่ ใช่อยู่เลย งานดอกฝ้ายเมืองเลยไม่ใช่ นั่งนั่งหลับไปโซ่ก็มันเป็นเขาเรียกอะไรไปส่งงานซับนะครับกับเครื่องรีดแบบโลนะครับก็คือเป็นรีดรีดผ้าแบบม้วนก็คือสีจะจมไปที่ใยผ้านะครับถ้าเรานึกภาพไม่ออกก็นึกถึงไอ้เสื้อที่เป็นชุดนะครับเสื้อเสื้อเด็กที่เป็นชุดตามตลาดนัดอ่ะที่เป็นชุดฟุตบอลชุดการ์ตูนอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นอ่ะส่วนมากจะเป็นงานซับหมดเป็นเป็นเสื้อกีฬาเสื้อ
ผ้าจะออกมันๆ
ที เค ที ซี นะครับก็จะเป็นระบบการสกรีนเสื้อหรือระบบ transfer เสื้อที่ถูกที่สุดนะครับก็คือทำบนกระดาษแล้วก็มารีดนะจะใส่สบายลมพัดผ่านได้นะครับแต่ว่าเราทำผ้า cotton ร้อยไม่ได้นะยิ่งผ้าที่มี cotton ผสมเยอะๆก็จะยิ่งไม่ค่อยติดนะครับซักแล้วอาจจะหลุดแต่ถ้าเป็นใยสังเคราะห์นะครับก็คือซักจนผ้าขาดก็ไม่หลุดนะครับ
ที เค ที ซี ไมโครอย่างงี้
ใช่ครับไมโครโพลีเอสเตอร์นะครับผ้าต่างๆที่เป็นใยสังเคราะห์นะครับที่ไม่ใช่ cotton เหมาะมากก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับในตลอนทัวร์นะครับก็ตลอนเที่ยวตลอนทัวร์
ถ้าไม่ หลายเดือนแล้ว
อ่าหลายๆคลิปเราไปผมไปกับซอโซ่สองคนก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ
โควิดด้วย เพราะว่าโซโซหลับ
อ่าถ้าก่อนออกมานี่ก็ต้องที่อะไรนะวังน้อยอ่ะ
<laughs> น้องน้อยเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวที่นั่น
อ่าเขาเรียกอะไรเค้กบ้านสวน
ใช่ไหม อืม
บ้านสวนนะครับบ้านสวนก็จะ มันมีอาหารหลากหลายดีเราชอบแวะนะครับ
ห้องน้ำร้อยห้อง
ก็ ถ้าไปทางโซนอีสานนะครับก็จะแวะตรงนี้ประจำนะครับเนื่องจากของหลากหลายห้องน้ำครบพื้นที่กว้างขวางนะครับเป็นเป็นไม่ไม่ได้ติดแอร์นะครับปลอดภัยในยุคโควิด
อีสาน เดี๋ยวเราไปแวะทานข้าวกันที่บ้านสวนก่อนนะครับวันนี้มีอะไรขายบ้างเดี๋ยว จะถ่ายมาให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับผมใช่ไหมพี่โซ่ น่ะเสียงเงียบไปแล้วครับ ไม่อยู่ในเฟรมนะครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ใช่เสียงวิญญาณหรือเสียงผี เขานอนอยู่นะ ชื่อโซโซนิวดายล่าสุดนี่ไปเป็นวิทยากรนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคนะครับอยุธยานะครับ
เขาพูด ดีอ่ะคนลืมเลย
ใช่ เด็กๆรักนะฮะ
รับเลยนั่งฝันดีเลย
<laughs> เล่นเกม หลับมั้ง
ไปสอน e-sport
อ๋อไปต่อยนะฟอ
ใส่กันยับเลย
ครับ น้องๆก็น่ารักนะฮะที่อ่า
อันนี้เรา เราแซวได้เลยขำๆน้องน่ารักอยู่
อ่าใช่ครับผม ใช่น้องๆน่ารักครับที่วิทยาลัยเทคนิคนะครับเราก็ไปให้ความรู้นะครับ
เป็นเขาเรียกสอนไอ้วิชา
วิชาชีพ
วิชาชีพให้ให้นักเรียนนะครับ
อบรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปไปหลายโรงเรียนแหละแต่จำไม่ได้ว่าที่ไหนมั่ง
ใช่ ครับก็เดี๋ยวไปรับประทานอาหารกันที่บ้านสวนครับผม ไอ้กล้องมันไกล บ้านสวนข้าวแกงสาขาสองนะครับตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อยนะครับโอ้รถโล่งนะอ๋อตรงนี้
ตรงนี้ไม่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 มีใครจอดตรงนี้หรอกเดินขี้แตก
เขาไปจอดเขาไปจอดข้างหน้านะครับ เขามีเขาจะมีอยู่สองโดมนะ
ใช่ต้องรวมสองมันเยอะกว่า
โดม โดมแรกก็
จะเงียบๆหน่อย
น่าจะ ใช่น่าจะไม่ไม่ค่อยมีร้านแล้วนะครับก็จะย้ายไปโดมสอง
โดมประกรณ์ลำใช่ไหม
อืม
ผมก็คิดอยู่แต่ผมไม่กล้าเล่น
สู้โซ่ไปได้โดมปฏิกูล
อืม
อืม
โอ้รถเพียบเลยนะครับคึกคืนนะฮะเศรษฐกิจไทยคึกคักปาม
ใช่
อืม หาที่จอดรถกัน กินแล้วพี่โตผัดซีอิ๊ว โจ๊กแซ่บนะครับ
อะไรดีคะ
เอาอันนี้ กินผักนะครับเช้าเช้า เอาอันนี้ครับผม
ผักอะไรคะ
ผักแล้วก็เอาห่อหมกอันหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ได้ข้าวเรียบร้อยนะครับ ของพี่เอ๋ก็เป็นโจ๊กนะไก่ทอดดู full option นะฮะ เนื่องจากกระเพาะปลาปิดนะครับวันนี้ <laughs> พี่โตก็ได้ ไอ้ผัดซีอิ๊วนะครับ ของมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับที่ ข้าวแกงบ้านสวนนะครับ ก็ถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็ลองมาแวะเข้ามา หาซื้อกันได้นะครับรับประทานอาหารตอนเช้าๆกันนะครับของกินก็เยอะนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารเสร็จนะครับจาก
บ้านสวน
ข้าวแกงบ้านสวนนะครับ
อีกหนึ่งมุมมองนะครับกับ Fixink แบบไม่ต้องเครียดมากนะครับปกติเราก็จะมีเทคนิคถึงนู่นนี่นั่นมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ
แต่ playlist นี้ก็เป็นแบบ
ถ้าเขาเรียก
นำเที่ยว
ถ้าจะเอาสาระต้องไปดูอันอื่นนะครับ
อีกอีก playlist หนึ่งนะฮะ
อ่าอีกอีกอีกหมวดหมู่หนึ่งเวลาเราเราเข้าไปตอนนี้คลิปเรามันเยอะใช่ไหมครับ
ก็จะสบายสบาย
ไหนจะเป็นความรู้ไหนจะแนะนำสินค้าอะไรพวกนี้ทิปเทคนิคต่างๆ ก็ให้ไปที่แว่นขยายของในช่องนะครับพิมพ์คำที่เราต้องการ เช่น การใส่โปรไฟล์สีนะครับ เพื่อไม่ให้สีเพี้ยนอะไรพวกนี้ก็พิมพ์คำว่าโปรไฟล์สีอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวจะแก้แผ่นซับหมึกก็แก้แผ่นซับหมึกมันก็จะมีหัวข้อไอ้เรื่องต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกนะจะง่ายไม่ต้องเลื่อนหานะก็กดที่ค้นหาได้เลย
อืม
อยากได้อะไรก็พิมพ์ไปเลยนะครับ หรือถ้ามันไม่มีก็กระซิบนะครับ มาที่ แอท fixink ได้นะครับ ว่าอยากได้คลิปอันนู้นอันนี้นะครับ เราก็ทำให้นะครับ
ทักมาได้
ทักมาได้เรายินดีนะครับ support
ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับก็จะเข้าลำตะคองแล้วนะครับก็ยาวๆไป ตอนนี้กับข้าวก็มาเรียบร้อยนะครับ ที่ครัวป้าฝนนะครับ ก็มีไก่ย่างนะครับ ส้มตำนะครับ แล้วก็ลาบนะฮะน้ำตกนะครับ ก็มาภาคอีสานนะครับ ก็อาหารประมาณนี้นะครับ ถึงจะเข้ากับบรรยากาศนะครับ แล้วก็ กินกันที่ภาคอีสานนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจังหวัดขอนแก่นนะครับกำลังจะเข้าขอนแก่นนะครับ ก็มีอุบัติเหตุนิดนึงนะครับ ทีนี้มันทำให้รถเนี่ยติดนะฮะแล้ว จี พี เอส มันให้เราอ้อมมานะครับ ก็ทางก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังใกล้จะถึงทางออก แล้วก็จะขึ้นทางออกข้างนอก มันให้อ้อมมานะครับ ก็สุดท้ายก็ติดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยพอเราขึ้นไปข้างบนมันก็แดงเหมือนเดิม จี พี เอส มันไม่บอกเรานะครับ ว่าทางที่มาเป็นแบบไหนนะครับ
ร้อนไปไหน
ไม่ต้องเลงโซ่ยัดใส่อย่างเงี้ยแต่มันแน่นอยู่แล้วนะ
ตอนนี้ก็ประกอบเครื่องนะครับ แล้วก็กำลังสอนลูกค้าอยู่นะครับ เครื่อง Sublimation นะครับ ที่จังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาพูดข้างนอกนะครับ อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรบ้าง <laughs> นะครับกำลังเก็บของนะครับ เตรียมไปจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ อยู่กับทีมงาน Fixink นะครับ อันนี้ก็พี่เอกนะครับกำลังเก็บอุปกรณ์นะครับ ที่จำเป็นนะครับ
ที่ไม่จำเป็นเลย
<laughs> เอาเก็บไป
ที่ไม่จำเป็นเก็บ
อ๋อ เก็บไปไหน
จ้า เก็บไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อโอเค
ที่จำเป็นเอาไว้
นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ช่างโซ่วิทยากรสอนกันต่อนะครับ
รีบกดมาเลย เก็บมาเทป หนึ่งนะ ก็รีไฟล์มา ตัดแค่นี้พี่แล้วมันก็เอาไปพิมพ์จบแล้ว แต่ว่าพี่อยากจะรู้ว่ามันจะเริ่มต้นตรงไหนของงานใช่ป่ะพี่ก็กด test ทีหนึ่ง ปุ๊บ อ่า สมมติว่ามันมาตรงนี้ใช่ไหมพี่ แล้วพี่อยากจะให้มัน ขยับมาตรงนี้ ริมริมหน่อย พี่ก็เอาไม้บรรทัดวัด สมมติว่าอยากให้ขยับอีกสามเซนพี่ก็ลบสามสิบก็เป็นสองร้อยห้าสิบ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นมี
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมล้างก่อน นี่มันไปคาไว้แล้ว
หึ แล้วโหได้คนเดียว อ่ะ ทีนี้เกิดจากการตลาด เกิดที่ว่า ต้องต่อ
จริงๆอ่ะ ไม่ต้องเสริมก็ได้นะ
ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจนะครับ จากบ้านลูกค้าก็ตรงมาประมาณสามกิโลนะครับ ก็มีห้องพักนะครับ อ่าชื่อห้องพักอะไรนะพี่เอ๋ ชื่ออะไรรีสอร์ทนะ
รีอะไรไม่รู้อ่ะ
นะครับอะไรรีอะไรรีสอร์ทสักอย่างที่จังหวัดอ่าอุดรนะครับอำเภอศรีอะไรนะพี่โต้
ไม่รู้
จำอะไรไม่ได้สักอย่าง <laughs> ศรี ศรีธาตุนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องนะครับโอ้โหตอนนี้หิวไส้กิ่วกันหมดเลย อ่าอันนี้ก็จะเป็นในห้องนะครับผม เมื่อกี้ถามเขาแล้วชื่อโรงแรมนิวัฒน์นะครับ อ่านะครับ
มันก็เกิดตั้งนานแล้ว
เตียงใหญ่มาก
อันนี้พี่พี่ก็ขึ้นไปนอนชั้นบน
มีสองชั้นเหรอพี่เอ๋
ไม่ใช่
เอาเอาข้าวเข้ามาแล้วเหรอ
อยู่แต่หน้าโต๊ะนั่นแหละ
อ๋อกินข้างนอกใช่ไหม
เออ
โอเครู้เรื่อง
ห้องเหม็น
วันนี้ก็ได้ข้าวเซเว่นกันนะครับ เนื่องจากร้านอาหารปิดหมด
เนื่องจากเรา
พี่เอ๋นอนไหน
ไม่เกี่ยวเลยคอมอยู่ตรงกลาง
แอร์ดูว่าแอร์มันลงไหน
ทำไมไม่เปิดแอร์กันนะงงเลยไง
นะครับ <laughs> กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ
นี้ใช้แอร์
ตอนนี้ก็รับประทานอาหารนะครับ ก็เป็น เซเว่นนะครับ ที่พึ่งของเรา เดี๋ยวรับประทานอาหารเสร็จก็จะพักผ่อนนะครับผม พี่เอ๋สั่งอะไรมา
เนื้อ
อือหือ
เนื้อพะแนงเนื้อออสเตรเลีย
หืมใช่เหรอ
ใช่ดิ
<laughs> พี่โต้สั่งอะไรมา
พะแนง
พะแนง
ไอโต้พะแนงถูก
พะแนง พะแนงหมู
อืม
ไข่เจียว
พะแนงหมูนครปฐม ไม่ไม่ไปถึงออสเตรเลียหรอกนครปฐมนี่แหละ
ใช่เหรอ <laughs>
บูลลี่บูลลี่
ไม่ขิงขิง สองอย่างนะฮะ มีข้าวคลุกกะปิแล้วก็ผัดมาม่าขี้เมานะครับ นี่พร้อมไอ้นี่นะฮะ อะไรนะไส้อั่ว หามาหลายเซเว่นแล้ว แถวบ้านไม่มีนะครับ มาเจอที่นี่โอ้โห อย่างชอบเลยนะครับไส้อั่วนะฮะ อ่านี่ก็โหหิวเหมือนหิวโซนะ
กินเหล้าอะ
<laughs> ก็เลยขอรับประทานอาหารกันก่อนครับ เดี๋ยวเจอกัน